ผู้ว่าฟังดีๆนะ
ครับ
ผู้ว่าเนี่ยไปแถลงข่าวต่อหน้าคนทั้งโลกนะ ไปบอกว่าชาวบ้านเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้อย่างไร มันมีเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดนะ
ไม่มีครับ
แปลงสามเหลี่ยมไม่มีได้ยังไง
เนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะชี้แจง
เหลี่ยมที่ ชาวกัมพูชารุกล้ำดินแดน ดินแดน
เฮ้ย เขาต้องมีสค1เขาก็ต้องมีสิทธิ์ครับคุณอย่ามาพูดคุณอย่ามาเล่นลิ้นอย่างนี้
ไม่ได้
คุณอย่ามาเล่นลิ้นอย่างนี้ มันไม่มีใครได้โฉนดอยู่แล้วคุณนี่เห็นไหมเนี่ยมันเล่นลิ้นเนี่ยในที่ดินมันเล่นลิ้นแล้ว เห็นไหมที่พูดนี่เอกสารสิทธิ์ก็คือสค1นส2นส3คุณอย่ามาเล่นลิ้น
เนาะ
เขาไม่ได้บอกว่าเขามีโฉนดที่คุณอย่ามาเล่นลิ้น
ไม่ได้
ก็ใช่ เขาไม่ได้บอกว่ามีโฉนดสักคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีเอกสารสิทธิ์